อะไรนะ ถูกต้อง วันพรุ่งนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ ถูกต้อง อ่า ซึ่งพี่ๆนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ ได้รับโอกาสนะครับ มาแสดงละครคุณธรรมเรื่อง กล้าปฏิเสธเท่กว่าเยอะ ขอเชิญน้องๆและพี่ๆรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ครูรวยกล่าวหน้าเสาธงตอนเช้า
สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนรู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร อ่า ไม่รู้ใช่ไหมครูจะบอกให้ วันนี้เนี่ยเป็นวันงดสูบบุหรี่โลก บุหรี่เนี่ยคือสารเคมีชนิดหนึ่งทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย ประกอบไปด้วยสารเคมีและสารพิษมากกว่า สี่พัน ชนิด มีสารก่อมะเร็งมากกว่า หกสิบ ชนิด อย่างเช่นนิโคตินเนี่ยทำให้เราเกิดอาการเสพติด บุหรี่เนี่ยทำให้เกิดโรคต่างๆ อย่างเช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคปอด โรคทางเดินอาหาร ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งกับสิ่งเสพติดเหล่านี้ ไหนใครมีอะไรจะถามครูบ้างคะ
แล้วถ้ามีคนมาชวนเราสูบล่ะครับ
บอกไปเลยค่ะ อยากรู้ดูที่ใต้คอมเมนต์
ออสและอู๊ดเดินเล่นกันดันไปเจอกับแจ็คกี้
เฮ้มาสูมาตานี่สูไม่มีทั้งกลิ่นแตงโมมะม่วงชานมไข่มุกก็มีนี่ถ้าสูสูบนี่พี่แจ็คกี้คนนี้รับประกันเลยเต้เฟี้ยวสุดๆเลยนี่มาตา
สูบแล้วเฟี้ยวเหมือนเป็นนายแบบไอจีเลยนะหมูสูไม่ลองหีเด้อ
หายโมซูนี่จะดูเชยทำไมลงแล้วโอ้ยสูบแล้วนั้นเหมือนมีลมหายใจมีแอร์เลย
เออ สูบแล้วไม่เป็นไรใช่ไหม
กินเหมือนร้านน้ำปั่นเลยอะ
ไอ้ออด มึงอย่าทำให้หมามึงเสี่ยมตานะ ทำอะไรก็คิดให้มันดี
ป้าจุลีตกใจหมดเลยนี่
ป้าจุรี ป้าลอเบียะ ป้าตีลอมละ แอบฟังเด็กๆคุยกันอยู่หลังต้นไม้
ๆ เห็นไหมฉันว่าแล้ว ลูกออดกับลูกอู้นั้นจะต้องถูกเด็กเกเรหลักไปทายไว้ไม่มีพิษ
ฉันบอกแล้วเด็กสมัยนี้ต้องจับตาแลมันนี่ เดี๋ยวฉันแชร์ข่าวกลุ่มไลน์แม่ๆโรงเรียนก่อน
ไอ้ย่ากองหันพิดทางแล้วลาวเห็นหน้าฉันเต็มเต็มลาวพันนี้อะ
ไฮ้ตีล้อมละ เด็กกันไม่ได้ตกใจบุหรี่แต่ตกใจหน้าต้นแหละนี่
เด็กเกเรพาอู๊ดกับออสมาหาเฮียโป้ที่ร้านขายบุหรี่ไฟฟ้า
เอาแจ็คกี้น้องรัก วันนี้พาลูกค้ามาให้พี่ไม่กันนะ พี่มีของไม่มาแนะนำเยอะ มีลำไยลอยฟ้า กัญชาสกัดเย็น แต่ว่าของเด็ด อยู่นี่ กินเน็ตตดลิงกังอันนี้ไม่เคยลอง
มันผิดกฎหมายไม่ใช่หรอ
อ้ายใครรู้นี่ไม่เคยเห็นหรอกโมสูนี่อย่าขี้กังวนีตายนี่
รู้สิจ๊ะ
นี่เฮียรู้ไหมว่าบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายนะ แล้วยิ่งเฮียเนี่ยมาขายให้เด็กๆหรือเยาวชนแบบนี้เนี่ย มันยิ่งผิดเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
พี่พี่ผมขอโทษครับพี่ผมไม่เอาแล้วครับพี่ผมขอโทษครับพี่อย่าพูดอะไรผมนั่นพี่ผมขอโทษครับพี่พี่ผมไม่เอาแล้วพี่
เผื่อล้วงฉันบอกแล้วอย่าทำพันนี่
พวกป้าสามคนเนี้ยไม่ใช่แค่ช่างเมานะแต่คือฮีโร่ประจำซอย
ลาลานี่มาฟังปาไว้นะห้องพวกนี้มันไม่ได้เทหรอกนะลูก
ห้องแนะแนวหลังเลิกเรียนพ่อแม่ของอู๊ดและออสมาคุยกับคุณครู
ลูกแม่เก็บเงินทั้งเดือนซื้อรองเท้าให้ลูกเลยนะ ลูกทำลายตัวเองแบบนี้เหรอ ชุดคุยมันสวยไหมลูกแม่อยากเห็นนะทำให้แม่เห็นได้ไหม
พ่อทำงานหนักเพื่อให้ลูกเรียนไม่ใช่ให้มาสูบอะไรแบบนี้นะลูก
หนูจะไม่ยุ่งกับพี่แจ็คกี้อีก หนูอยากให้แม่ภูมิใจ
ผมขอโทษ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ดีมากจ้ะเด็กๆเท่จริงไม่ใช่เท่เพราะสูบบุหรี่แต่คือเท่ที่จะกล้าปฏิเสธ
ปอดของเราเนี่ย เราต้องดูแลดีๆไม่มีสำรองนะจ๊ะ
หน้าเสาธงในวันรณรงค์นักเรียนถือป้ายรณรงค์ป้าจุรีป้ารอเบียะและป้าตีรอมระยืนอยู่ด้านหลัง
บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่ขนมกลิ่นหอมมันคือภัยเงียบที่ทำร้ายเรา
กล้าปฏิเสธเท่กว่าเยอะ
เห็นล้านเล่งบนเวทีแล้วน้ำตาอีไลนี่มันตอนแหล่นั่งกลิ้นกาสะลองเลย
เฮ้โมซูล้อมหน้าพกทุ่งมาวะเหมือนไปเชียร์บอดนั่นแหละมา
ป้าทั้งสามขอเป็นกำลังใจให้ลูกๆทุกคนเลิกสูบบุหรี่ตลอดไปนะจ๊ะ
มึงจะฆ่ามึงกูเห็นมึงนะเฮ้ยหมากูกินตับ อย่ามาอยู่กับกู อย่ามาอยู่กับกู
เลือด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 มามาจากไหนวะเลือดเอ้ย เลือดเอ้ย เออ
เออลูกพี่แจ็คตายแล้วแล้ว เราอีใช้ชีวิตปั่นมือละนี้อยู่ยังไงบุหรี่ไฟฟ้าก็ดูดไม่ได้แล้วตอนนี้ เรียกว่าอยากดูดอีกอยากดูดอีก
อ่าปรบมือให้นักแสดง